สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติตัวละครสองตัวละครนะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญครับ กับการกำจัดศัตรูหัวใจในแบบ Befriend หรือ Betray โดยเนื้อเรื่องจะเป็นในช่วงของยุค สองพันยี่สิบ กว่านะครับผม ไม่ใช่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะ มันก็จะมีสองคนหลักๆครับก็คืออิตาแก่โรคจิตนะครับ เป็นชายที่ตาม stalker โอซานะ คนที่สองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ป่วนร้านของอามาย โอเคครับ ผมว่าเนี่ยคงอยากฟังกันแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะเริ่มเช่นเคยครับ ขออนุญาตแทรก fan art สวยงามก่อนนะครับผม แหม่น่ารักมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากส่ง fan art ก็ขอให้ส่งมาทาง Discord นะครับผม โอเค เริ่มกันเลย sutemi โอคาดะ นี่คือชื่อของไอหมอนี่ ไอหมอนี่เนี่ยรู้จักกันในนามของมือสะกดรอยตามโอซานะ โอซานะ stalker เป็นตัวร้ายรองในวิธีการกำจัดคู่แข่งโอซานะ ไม่ว่าจะเป็นการผูกมิตรหรือหักหลังก็ตาม ผมจะเริ่มที่บอทส่วนตัวแล้วนะ sutemi โอคาดะ มีลักษณะคล้ายกับฮิกิโคโมริ หรือผู้ที่ตัดขาดออกจากสังคมโดยสิ้นเชิง ชีวิตของเขาดูจะเป็นคนที่แทบจะไม่อะไรเลย หมอนี่ไม่ทำงานไม่เรียนหนังสือ ใช้ชีวิตไปวันๆด้วยการเล่นเกมและดูอนิเมะ พ่อแม่ของเขาจำใจต้องปล่อยให้เขาอยู่สภาพแบบนี้ครับ ภายในบ้านต่อไป ใช้ชีวิตแบบเกาะกินไปเรื่อย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยครับรู้ดีว่า sutemi หากต้องไปเผชิญกับโลกภายนอก คิดว่าเขาเนี่ยคงจะไม่น่ารอดครับ และส่วนหนึ่งก็มาจากความรู้สึกผิดที่ตัวเองเลี้ยงลูกแบบนี้ ความลับที่ดำมืดมิดที่สุดของ sutemi เลยก็คือ เขาหลงไหลในตัวของน้องสาวร่วมสายเลือดของตัวเอง แม้เธอจะไม่รับรู้ความรู้สึกนี้ แต่เธอก็ยังคงรังเกียจเขาอยู่ดี เพราะเขาไม่สามารถจะเข้าสังคมได้อย่างปกติ เธอพยายามหลีกเลี่ยงเขาเท่าที่ทำได้ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร เพราะโดยปกติแล้วเขามันจะขังอยู่ตัวเองอยู่ในห้องเป็นสัปดาห์สัปดาห์ จะออกมาจากห้องก็ตอนที่ตัวเองต้องเข้าห้องน้ำเท่านั้น จากความคลั่งไคล้สู่ความวิกลจริต เมื่อรู้ว่าน้องสาวนะครับเป็นสิ่งต้องห้าม sutemi จึงหันเหความรู้สึกไปหาตัวละครอนิเมะยอดนิยมที่มีชื่อว่าสาวน้อยเวทมนต์พิตตี้มิยุกิ ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับน้องสาวของเขาเป็นอย่างมาก สิ่งนี้เริ่มต้นจากการชื่นชมตัวละครค่อยๆพัฒนาไปสู่ความหมกมุ่นอย่างรุนแรง และท้ายที่สุดก็กลายเป็นอาการหลงผิดขั้นรุนแรง ถึงขั้นวิกลจริต เขายังถึงขั้นเปลี่ยนห้องนอนของตัวเองให้กลายเป็นศาลเจ้า เพื่อบูชามิยุกิเลยทีเดียว วันหนึ่งระหว่างที่เขาออกไปซื้อสินค้าเกี่ยวกับมิยุกิชิ้นใหม่ เขาก็บังเอิญเจอกับใครบางคน คนคนนั้นมีชื่อว่าโอซานะนาจิมิ หญิงสาวที่กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียน Academy High School ซึ่งมีใบหน้าละม้ายคล้ายคลึงกับมิยุกิอย่างน่าประหลาดใจ เขามองว่าเธอเป็นประตู ประตูที่เปรียบเสมือนกับการให้มิยุกิสามารถจะก้าวเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นหนทางที่ทำให้ตัวเองนะครับมีไวฟูสามารถจะเข้ามาเป็นโลกแห่งความเป็นจริงได้ แหม่ อินนี่นะฮะคล้ายยันเดฟมากเลย ต่อไปนะครับแผนการลักพาตัวแมวและอนาคตที่ไม่แน่นอน sutemi สะกดรอยตามโอซานะไปจนถึงหน้าบ้านของเธอ โดยความกระหายที่จะติดต่อเธออีกครั้งแต่ก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากันเองครับเขาเนี่ยจึงติดต่ออินโฟจัง นายหน้าข้อมูลลับและจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อขอแลกเบอร์โทรศัพท์ของโอซานะ เมื่อได้เบอร์มาเขาก็ส่งข้อความไปหาเธอครับอย่างไม่หยุดหย่อน พร่ำเพ้อถึงความรักที่เขามีให้ โอซานะรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากกับข้อความเหล่านี้ เธอได้สั่งให้เขาหยุดแต่ก็ไม่เป็นผล และภายในไม่กี่วันต่อมาระหว่างที่กำลังแอบส่องบ้านของโอซานะ sutemi สังเกตเห็นลูกแมวของเธอที่ผ่านทางหน้าต่าง ภาพของสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้เขาสร้างแผนการที่บิดเบี้ยวเพื่อลักพาตัวแมวของโอซานะ และบีบบังคับให้เธอยอมทำตามคำสั่งของเขาเพื่อแลกกับความปลอดภัยของแมว ในวันรุ่งขึ้นเขาก็แอบเข้ามาในบ้านของเธอ ผ่านทางหน้าต่างที่ไม่ได้ล็อกสำเร็จไว้ ขโมยลูกแมวตัวนั้นมาและพากลับบ้านที่บ้านของเขาเองในกระเป๋าใส่สัตว์เลี้ยง เมื่อแมวอยู่ในความครอบครองอย่างปลอดภัย sutemi ก็มั่นใจว่าเขาสามารถจะโน้มน้าวให้โอซานะมาพบกับเขาได้อีกครั้ง ซึ่งเมื่อเจอหน้ากันเขาจะหว่านเสน่ห์ให้เธอหลงรักชวนเธอย้ายมาอยู่กับเขา และจับเธอแต่งตัวคอสเพลย์เป็นมิยุกิตลอดไป อย่างไรก็ตาม เขาไม่รู้วิธีการดูแลแมวเลย ไม่มีแผนสำรองหากโอซานะปฏิเสธที่จะร่วมมือ และไม่รู้ว่าจะเก็บเรื่องทั้งหมดนี้เป็นความลับจากพ่อแม่ได้อย่างไร sutemi ไม่สามารถรับรู้ถึงข้อบกพร่องมากมายในแผนการที่ไร้ซึ่งวิสัยทัศน์ของเขาเลย และมีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าชะตากรรมของเขาจะเป็นเช่นไร และนี่ก็คือประวัติในภาพรวมของ sutemi นะครับเอียนเดฟเนาะ แหม่เอียนเดฟแล้วก็ฉลาดนะครับเพิ่มตัวเองเข้ามาในเกมด้วย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยเจาะลึกเพิ่มเติมดีกว่าเนาะ เจาะลึกชีวิตฮิคิโคโมริของ sutemi โอกาดะครับ ในเกม sutemi ถูกเรียกว่าฮิคิโคโมริ ซึ่งเป็นคำในภาษาญี่ปุ่นใช้อธิบายถึงบุคคลที่เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านครับไม่ออกไปไหนเลย และใช้เวลาทั้งหมดไปกับกิจกรรมต่างๆเช่นอนิเมะมังงะหรือวิดีโอเกม น้องสาวเขากล่าวว่า sutemi พฤติกรรมเช่นนี้มานานกว่าปีแล้ว และมีความคิดเกี่ยวกับผู้หญิงที่ปกติ เขาถูกอธิบายว่าไม่มีเพื่อนเลยเนื่องจากเขาเอาแต่ขังตัวเองอยู่ในห้องทั้งวัน และจะกรีดร้องทุกครั้งที่มีใครเข้ามาในห้องของเขา หลังจากลาออกจากโรงเรียนเขาออกจากห้องเฉพาะตอนที่ตัวเองนะครับจะไปเข้าห้องน้ำหรือหาอาหารเท่านั้น จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของ sutemi ก็คือการย้ายออกไปและหางานทำ นอกจากนี้ความลับด้านมืดที่สุดของเขาคือความหลงผิดและอาชญากรรม sutemi มีความรักใคร่ชั้นชู้สาวต่อน้องสาวของตัวเอง โดยถูกอธิบายว่าเป็นพวกซิสคอนหรือผู้ที่หลงใหลในน้องสาวของตัวเอง นอกจากนี้ sutemi ยังเป็นอาชญากรอีกด้วย เนื่องจากว่าเขาลักพาตัวแมวของโอซานะและกำลังพยายามบีบบังคับให้เธอมาที่บ้านของเขาเพื่อแลกกับการได้แมวคืน ซึ่งรวมถึงการที่เขากำลังกักขังหน่วงเหนี่ยวอย่างผิดกฎหมาย ด้วยการลักพาตัวแมวของโอซานะ สิ่งนี้จะทำให้เธอรู้สึกว่าถูกคุกคามจากการถูกข่มขู่ของเขา หรือที่เราเรียกว่าการแบล็กเมลนั่นแหละครับ เบื้องหลังชีวิตก่อนหน้านี้เลยก็คือก่อนจะมากลายเป็นฮิคิโคโมริเนี่ย sutemi เคยเป็นโอตาคุ ดูจากสภาพน้ำหน้านะฮะก็รู้อยู่แล้ว จบมาเนี่ยก็ผันตัวเป็น เอ็น อี อี ที ย่อมาจาก Not in Education Employment หรือ Training ครับ คือไม่ได้เรียน ไม่ทำงาน ไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมใดๆครับ กลายเป็นคนเก็บตัวอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วพ่อแม่ล่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่เป็นไงบ้าง พ่อแม่ของ sutemi ผิดหวังในตัวเขาอย่างแรง แต่ก็ยังคงอยู่กับเขาต่อไป ซึ่งน้องสาวของเขาคิดว่าเป็นเพราะพ่อแม่นะครับไม่ยอมแพ้ลูกๆ ไม่ว่าพวกเขาจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม จากบทสนทนาของน้องสาว sutemi เคยขอให้แม่ของเขาวางถาดอาหารไว้หน้าประตูห้อง และแม่ของ sutemi ก็หวังจะเป็นอย่างยิ่งเลยว่า สักวันหนึ่งเขาจะยอมออกมาจากห้อง และกลับมากินข้าวร่วมโต๊ะกับทุกคนในครอบครัว มีข้อสังเกตว่าทั้งพ่อและแม่ของ sutemi เนี่ยครับมีส่วนรับผิดชอบเท่ากัน ที่ทำให้ลูกของพวกเขาเนี่ยครับต้องกลายเป็นคนเก็บตัวอย่างวิปริต และมีความสัมพันธ์ชั้นชู้สาวกับคนในครอบครัว จบครับสำหรับประวัติของเอียนเดฟ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปต่อกันที่การ befriend ของอามายนะครับศัตรูตัวหลักของอามายแล้วก็คือเรอิอันโดหรือที่รู้จักกันนามในชื่อว่า เจ้าของร้านเบเกอรี่ เป็นตัวร้ายตัวรองครับที่ปรากฏอยู่ในการกำจัดตัวใจของอามายโอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันที่ประวัติส่วนตัวของนางกันดีกว่าเนาะ เรอิอันโดเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่ Dark Delight เป็นหญิงสาวที่หลงใหลในความงดงามของแฟชั่นโกติกโลลิต้าอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ซึ่งเธอเนี่ยหลอมรวมประณีตทุกอย่างครับ เข้าไปในทุกแง่มุมของชีวิต จนถึงขั้นออกแบบและตัดเย็บเสื้อผ้าของตัวเองครับ เป็นสไตล์โกธิกทั้งหมด ด้วยมือของตัวเองด้วยนะ เพื่อเติมเต็มภาพลักษณ์ในอุดมคติ และเธอจะไม่ยอมสวมใส่อะไรเลยที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เธอเนี่ยครับสร้างขึ้นมา เป้าหมายสูงสุดของชีวิตของเธอก็คือการสร้างชื่อเสียงระดับโลกผ่านเครือข่ายคาเฟ่เบเกอรี่ธีมโกติกที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันเธอมีร้านเปิดให้บริการแล้ว ห้า แห่งทั่วประเทศญี่ปุ่น ทุกองค์ประกอบในร้านของเธอตั้งแต่โทนสีมาสคอตปีศาจแสนร้ายไปจนถึงรายละเอียดจิปาถะของการตกแต่ง ล้วนแล้วแต่มาจากการออกแบบอย่างพิถีพิถันด้วยฝีมือของเรอิทั้งหมดทว่าความทะเยอทะยานและความมุ่งในการไล่ล่าชื่อเสียงและทรัพย์สมบัติเนี่ยครับกลับค่อยๆกลืนกินด้านมืดในตัวเธอทีละน้อย เรอิกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างไร้ความปราณีเธอแข่งขันอย่างดุเดือด และมักจะระเบิดอารมณ์อย่างรุนแรงเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามใจเธอ ด้วยความทะเยอทะยานที่จะเห็นร้านของตัวเองนะครับประสบความสำเร็จเหนือใคร เธอมักจะใช้เล่ห์เหลี่ยมอันไม่ชอบธรรมเช่นการแอบลอบบ่อนทำลายร้านเบเกอรี่ใกล้เคียง เพื่อดึงลูกค้าและบีบให้คู่แข่งต้องปิดกิจการ มินาโตะสามีของเรอิเป็นชายที่มีจิตใจอ่อนโยนเขาไม่เห็นด้วยกับวิธีการอันชั่วร้ายของภรรยา แต่ก็ยอมร่วมมืออย่างไม่เต็มใจด้วยแรงคับจากความรัก และความหวาดกลัวว่าจะต้องสูญเสียเธอไป เช่นเดียวกับชีวิตของตัวเองเรอิกำกับควบคุมทุกชีวิตทุกอย่างของสามีอย่างแนบแน่นเสื้อผ้าทุกชิ้นที่มินาโตะสวมใส่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือตัดเย็บจากเธอทั้งสิ้น ด้วยความทะเยอทะยานที่จะเป็นผู้หญิงที่งดงามและสง่างามไปทุกด้าน เรอิจึงรู้สึกละอายต่อชื่อจริงของตัวเอง เรอิอันโดะ ซึ่งเธอมองว่าเรียบง่ายและธรรมดาไปด้วยเหตุนี้เธอจึงตัดสินใจเปลี่ยนชื่ออย่างถูกต้องตามกฎหมายพร้อมสร้างบุคลิกจินตนาการขึ้นมาใหม่เพื่อสะท้อนความเป็นตัวตนอันวิจิตรของเธอ และในทุกครั้งที่เธออยู่ในร้านเบเกอรี่เธอจะสวมบทบาทเป็นเรเซนเดอร์ฟอนอันเดอร์เรเวล โอ้โห <laughs> อ่านยากมาก หรือเจ้าหญิงแห่งความรื่นเริงอันมืดมนอย่างเต็มภาคภูมิ ใครอ่านออกก็ไปอ่านเอาเองแล้วกัน <laughs> ผมอ่านไม่ออกครับ และนี่ก็คือประวัติส่วนตัวของเรอิอันโดต่อไปนะครับผมจะเสริมให้ บุคลิกของเรอิถูกนิยามไว้ว่าเป็นคนชอบการแข่งขัน จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเธอเลยก็คือความหยิ่งพยองของตัวเอง เธอเป็นคนเห็นแก่ตัวโลภขี้แพ้เป็นและจะโกรธเกรี้ยวทุกครั้งเมื่อทุกสิ่งนะครับไม่ไปตามใจเธอ เธอใฝ่ฝันจะเป็นคนที่รู้จักไปทั่วโลกจากการเปิดเครือข่ายคาเฟ่เบเกอรี่ที่ประสบความสำเร็จ ในระดับนานาชาติ สาเหตุที่เธอเป็นเช่นนี้เนี่ยก็อาจจะมาจากเรอินะครับเป็นหญิงสาวที่ถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก ลุ่มหลงในเงินทองและเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาซึ่งสามารถเห็นได้จากเหตุการณ์ในวันจันทร์ของอามายครับ ที่เธอจงใจซื้อหนูมาปล่อยไว้ในร้านเบเกอรี่โอดายากะซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ใกล้กับการตรวจสุขภาพอนามัยพอดี บทสนทนาของมินาโตะนะครับภายในร้านกาแฟเผยให้เห็นว่าทุกครั้งที่เรอิไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองนะครับต้องการหรือไม่สามารถจะควบคุมผลลัพธ์ตามใจหวังของเธอได้เธอมักจะระเบิดอารมณ์อย่างรุนแรงและจะทำให้เกิดการทะเลาะครั้งใหญ่ครับระหว่างพวกเขาทั้งสอง ความละโมบโลภมากของเรอิยังปรากฏขึ้นอีกครั้งในวิธีการกำจัดแบบผูกมิตรหรือหักหลังของอามายซึ่งเธอมีความพยายามในการใช้หนู ในการลดหย่อนภาษีและคิดหาข้อแก้ตัวเพื่อกลบเกลื่อนการกระทำของตัวเอง ทว่าไม่มีข้อแก้ตัวใดที่ฟังขึ้นเลย เธอยังพยายามปกปิดการซื้อหนูด้วยการเตรียมคำโกหกไว้ล่วงหน้า เพื่อวันหนึ่งถูกตรวจสอบบัญชี เพื่อหวังว่าจะได้เงินคืน บางส่วนครับจากการบ่อนทำลายร้านเบเกอรี่ของโอดายากะเรอิได้กระทำทั้งอาชญากรรมและการกระทำอันไร้ศีลธรรมมากมายตัวอย่างความผิดทางจริยธรรมของเธอเนี่ยครับได้แก่การเจือปนวัตถุดิบการขโมยสูตรขนมการเขียนรีวิวปลอมทางออนไลน์และการโฆษณาเกินจริงว่าร้านคู่แข่งมีสินค้าบางอย่างทั้งที่มีขายจริง และการล่อลวงพนักงานของร้านคู่แข่งมาทำงานกับตน ส่วนอาชญากรรมที่เธอเคยก่อนะครับก็คือการตัดไฟร้านเบเกอรี่ การบ่อนทำลายการขนส่งวัตถุดิบและการปลอมตัวแอบอ้างเป็นบุคคลอื่น ยันเดเระเดฟได้อธิบายการกระทำเหล่านี้ว่าเป็นอาชญากรรมที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์สร้างสรรค์ยังไงก่อนเอ่ย <laughs> ไม่เห็นจะสร้างสรรค์เลยครับ โอเคครับความสัมพันธ์ระหว่างเรอิกับร้านของอามาย เรอิไม่ยอมรับการแข่งขันใดๆที่อาจกระทบต่อธุรกิจของตนจากการสนทนาระหว่างทางโทรศัพท์นะระหว่างอามายกับแม่ของอามายครับเรอิเนี่ยจงใจซื้อหนูครับจำนวนสองโหลและนำไปปล่อยในร้านเบเกอรี่ของโอดายากะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะมีการตรวจสอบสุขอนามัยครับ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามีมินาโตะอันโด มินาโตะอันโดคือสามีของเรอิทั้งสองแต่งงานกันมาแล้วกว่าห้าปี เขาถูกอธิบายว่าเป็นชายหนุ่มผู้ขี้กลัวบทสนทนาของเขาเผยให้เห็นว่าเขาเนี่ยครับช่วงแรกมีความหลงใหลในด้านมืดและอันตรายของเรอิ แต่ว่าเขาเนี่ยครับกลับมีความเชื่อมั่นว่าอาชญากรรมที่ภรรยากำลังก่อขึ้นเนี่ยครับมันเริ่มจะล้ำเส้นเกินไปแล้ว ในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดมินาโตะพยายามหาวิธีการโน้มน้าวให้ภรรยาเนี่ยครับทำลายใบเสร็จเพื่อไม่ให้ใช้เป็นหลักฐาน เขาเคยคิดว่าการกระทำของเรอิเป็นเรื่องเล็กน้อยจึงยอมเล่นตามน้ำทว่าภายหลังกลับตระหนักว่าหากปล่อยให้เรื่องเนี่ยครับเป็นเช่นนี้ต่อไปทั้งคู่จะต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่แน่นอนแม้จะไม่เห็นด้วยกับการกระทำผิดกฎหมายเหล่านั้นมินาโตะก็ยังคงช่วยเหลือเธออย่างไม่เต็มใจ เขามักคัดค้านเธอเสมอเรอิวางแผนสิ่งผิดแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็มักจะทำตามเรอิอยู่ดีเขารักเรอิอย่างสุดหัวใจและไม่ต้องการให้ชีวิตสมรสต้องแตกร้าวเพียงเพราะพยายามจะโน้มน้าวให้เธอนะครับทำลายใบเสร็จพวกนั้น มินาโตะถึงขั้นยอมรับความผิดและความเสียทั้งหมดไว้ด้วยตัวเอง โดยไม่คิดจะหย่าร้างแม้ว่าเรอิจะก้าวล้ำเส้นไปมากเพียงใดจากพฤติกรรมอันฉ้อฉลของตัวเองก็ตาม ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับประวัติของทั้งสองนะครับ ทั้งสองการกำจัดแบบ Befriend อิตายันเดฟ แล้วก็เอ่ม <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะฮะ นิสัยคือแย่มาก โอเคครับทุกคนสำหรับของตัวละครตัวนี้ทุกคนเนี่ยครับคิดยังไงบ้างส่วนไอ้ผู้ชายเนี่ยโอ้โหผมว่าหล่อยนะ <laughs> เออ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดตามผมนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ช่วยเอ่อฝากติดตามกันไว้ด้วยนะ สำหรับ fan art ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าลิงก์ Discord อยู่ใต้ล่างคลิปไว้แล้วไปส่งงานได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนิยมไปละ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายครับ